ตอนนี้นะครับ เอ่อ defense เราก็จำเป็น เพราะฉะนั้นก็กลับมาสู่การหาแร่อีกแล้วนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะได้ลองอาวุธพวกนี้ด้วย อ้าว อันนี้ก็ตีเองนี่หว่า What the heck ลงมาแป๊บเดียวก็จะถึงนรกแล้ว แป๊บเดียวก็ครึ่งทางแล้วเนี่ย อืม แถวบ้านข้างล่างบ้านเรามันขุดมาเยอะแล้วเฮ้ย เสียงหนอน หนอนมาเลยหนอน ติดขี้ทีละห้าร้อยเลยนะฮะ ซึ่งห้าร้อยสำหรับมอดนี้มันมีความหมายอะไร <laughs> เราก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ทั้งนั้นครับ มีคือมีใครเคยเล่นหรือเปล่ามอดเนี้ย เคยมีมีใครเคยเล่นนะมีใครเป็นเซียนมอดนี้บ้าง ผมรู้ว่าคนที่แบบเล่นเป็นเล่นเก่งพวกมอดอะไรพวกนี้ก็มีดูอยู่นะครับผม แต่ว่าเขาจะอยู่กันเงียบๆนะฮะที่ที่ที่คอมเมนต์กันก็จะเป็นพวกเด็กที่ชอบกวนตีนนะครับผม ทั้งนั้นเลยครับทั้งช่องกูเนี่ยมีแต่อะไรก็ไม่รู้ เจอมาเจอดาบติดขี้กูหน่อยขี้ทีละห้าร้อยเนี่ยแล้วเมื่อกี้แม่งดรอปอะไรอีกแล้ววะ อันนี้หรือเปล่า เอ่อ what is this ยี่สิบห้ามานา ไม่รู้ว่าไม่ใช้ไม่ใช้ทั้งนั้น ไม่ใช้ทั้งนั้นครับและเดี๋ยวตรงนั้นมันไหไหเงินไหทองใช่ไหมนี่ ไห silver ฮะโอ้ยเต่าบ้ามึง ทำไมฉันดูแย่ อย่าอย่าอย่าตกใส่หัวโอ้โห อย่าโดดอย่าโดดสูงดิว่าโดดสูงเพื่อ โอ้ย มา ที่ไม่ชอบสุดๆตอนนี้คือ buff ครับไอ้ buff ตัวเราช้าเนี่ยนะฮะ มาแลกกันต่อครับเอ่อชุดตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นพาราเดียมเรียบร้อยแล้วนะครับหาง่ายมากพาราเดียม ก็ขออย่างน้อยก็เป็นชุดขั้นที่สองครับก็คือชุดเอ่อ ชุด mythril นี่แหละฮะซึ่งก็หายากอยู่พอตัว เท่าที่ดูมานะแร่แดงผมเจอเยอะมาก แต่มักจะเจอตอนที่กูยัง มีที่ขุด ไม่ดีพอนะตรงนี้แร่อะไรฮะพาราเดียมอีกแล้ว เอามาทำไมพาราเดียมใครอยากได้ ใครอยากได้เจ้า แล้วตรงนี้ บางทีก็ลืมว่ามันเราไปสำรวจตรงไหนไปแล้วมั่งอะเนาะ ก็เเดี๋ยวเดินมาถึงจุดมืดๆนี่แล้วครับ แล้วขุดเจาะเข้าไปในพื้นที่หินแกรนิตนะครับผม แกรนิตหรือกาไนท์อะไรก็ตาม เจอปุ่มครับ ไม่รู้จะระเบิดหรือเปล่าทุบออกก่อน เอ้าไม่ใช่ปุ่มโทเปส to pass ของตกแต่งบ้านก็เอามาก่อนนะฮะ ซีรีส์นี้ผมค่อนข้างจะใช้เวลาในการสร้างบ้านนะครับ แตกต่างจากครั้งที่แล้วแล้วนะครับ Loot ครับ loot ครับค่อยมาเคลียร์ของทีหลังฮะแต่ว่าดาบ โอเคสีไอ้ดาบ Thorny Phrase Sword บวกสองเนี่ยผมว่าโอเค นะใช้กำลังได้ดีแล้วถ้าเปลี่ยนไปเป็นอะไรเนี่ย Corrupted Starlight บ้าบอ ก็ยังโออยู่เหมือนกัน คือมันดีมันดีหมดเลยอะดาบอะ ถ้ามีคนเล่นหลายคนก็คงจะแบ่งปันของได้เยอะมาก แต่ฉันเล่นคนเดียว ช่วยฉันด้วย ฉันติดอยู่ในโลกนี้ อืม จะเล่นทีเผลอใช่ไหมอย่ามากามิกาเซ่กู กูไหวมึงเข้าใจไหม แต่ที่ขุดเร็วก็เป็นถือเป็นการพัฒนาในชีวิตอย่างหนึ่ง ที่ดีนะครับผม ไอ้ดาบนี้เร็วกว่าสีทองก็จริงแต่ว่า โอกาสติดขี้เหมือนจะน้อยกว่าอันนี้ติดขี้เท่าไหร่ฮะสามห้าอันนี้อันนี้สี่สิบอ้าวแม่งติดขี้ได้เยอะกว่านะครับ แต่ว่าทำไมมันติดขี้แล้วไม่แรงเท่าอ่ะ กูก็ไม่รู้เลย <laughs> งงเหมือนกันส่วนอันนี้นะช้าสุดๆใช่ไหม ช้าที่สุดครับแล้วก็ไม่รัวด้วยนะฮะแต่ว่า damage แรงที่สุด เจอแล้ว mythril mythril จะเจอเป็นเป็นเป็นกองเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วกูจะทำชุดได้ไหมถามจริงฮะ อีกอย่างหนึ่งครับนอกจาก defense คือเท่าที่ผมสู้บอสตามาโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ย สู้สู้ไหวแต่ว่า damage เราแรงไม่พอครับและ drop เอ เค สี่สิบเจ็ด ให้กูเฉยเลยฮะ มึงพกยังไงวะครับค้างคาว ค้างค้างคาวเดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้วแม่งพก เอ เค มาด้วยนะฮะ ก็เร็วพอตัวห้าสิบสอง damage อันนี้ อืมอันนี้ เอ เค แล้วแม่งมีปืนอะไรอะไรใครมายุ่งกับกู อันนี้รัวกว่านะครับผม เอ เค สี่สิบเจ็ดบวกสอง เอ็ม สิบหกบวกสอง อู้ติดขี้ทีก็ แต่ดูเหมือนไอเทมปืนจะสู้ไอเทมสาย melee ไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ไอ้ดาบตีรัวนี่เราอาจจะเปลี่ยนครับเพราะว่าถ้าตีรัวแต่ว่าแม่งตีเบานะฮะ เราก็จะตายซะก่อนได้ฆ่ามอน อ่าเจอห้องอีกแล้วห้องเยอะเหลือเกิน ปักดีเว้ยทำไมไม่ปักทอด อืม ผมว่าผมจะมาใช้ดาบทองแทนแล้วฮะมันก็เร็วอยู่พอตัวเนาะ ดาบเขียวเก็บไปก่อนเนาะ ส่วนปืนเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเพราะว่าปืนมันเป็นของจำเป็นในการ สู้กับบอสนะฮะ เราจะมาคอยตีใกล้ตลอดเวลาก็จะลำบากอะไรอยู่นะ อ้าวหัวใจ เก็บมาเลยน้อง ไปนี่ฮะ ของเดิมๆซ้ำๆมาตอนนี้ หน้า Inventory ผม แบบ <laughs> เต็มไปแล้วครับสามอันนะ และข้างบนนี้ก็มีห้องอีกใช่ไหม อ้าวตายแล้ว นี่เรามาไบโอม หญ้าไบโอม โอ้ย อ้าวทำไมครับต่อไม่ได้วะ ครับได้แค่เนี้ยเอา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 ก็เอา แล้วมีรูปปั้นปลาทองด้วยฮะ เอิ่ม ทอสอย่าบอกนะว่ากูต้องไปเปิดหน้าหนึ่งนั่นไงกูว่าแล้ว โอ้ย ต้องคอยเปลี่ยนหน้าเนี่ยนะ เอามาดูเชดหน่อยมีอะไร สำหรับตอนนี้ในเกมก็ไม่ค่อยมีอะไรที่มีประโยชน์อ้าวแต่นี้มีประโยชน์อยู่ ดิสแบนเนี่ย อ่าอ่าอ่าของแม่งเยอะเหลือเกินทุบมา ของไร้สาระก็เยอะเหมือนกันครับไอของตกแต่งบ้านเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเลย แต่ก็อยากทำอะไรสวยๆงามๆบ้างเนาะ เราทำแบบเดิมมา <laughs> นี่ก็ปีที่สองที่สามแล้วฮะ โอ้ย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  เออดาบทองโอเคนะ ชอบ critical มันเนี่ยแหละนะผม critical นี่มันก็อัพได้ใช่ไหมอัพตรง ตรงนี้หรือเปล่า อย่านะไอ้ดาบโง่ แกแย่ให้ฉันดูทำ อืมหนึ่งสอง หนึ่ง เอ้ยไม่เอาดีกว่า หนึ่งสอง confirm เรียบร้อยฮะ หวังว่าจะมีแร่เยอะๆนะฮะในไบโอม ป่าอันสวยงามแห่งนี้และข้างใต้นั้นมีห้องอีกแล้วเหรอฮะ ผมว่าด้วยชุด ชุดเนี้ย ไอชุดแร่ส้มเนี่ยเราก็น่าจะสู้ไหวนะจริงๆ น่าจะสู้ไหว ถ้าเราหลบดีนะครับผมแล้วก็ไม่ไปติดบัฟบ้าบออะไรทั้งหลาย อ้าวเฮ้ยแล้ว chest อยู่ไหนนี่ ห้องนี้เพิ่งมาครั้งแรกแต่ทำไมไม่มี chest แล้วกูเผลอไปกินยาทุกอย่างบนโลกนี้ทำไมวะเนี่ยกูไปกินนั่นไงยากาวิตี้จะว่าตาย กินทำไมไม่กดตัว บี ทำไมเนี่ย อู้แต่ว่าผมเผลอกินยาแร่ด้วยฮะทำให้เราเห็นแร่เต็มไปหมดเลย มาเลย mythril ถึงจะเห็นขนาดนี้นะครับเราก็ขุดได้ถึงแค่ขั้น mythril ครับแร่เขียวยังขุดไม่ได้ น่าเสียดายจริงๆยาเดินบนน้ำก็มีอีกเออ มีประโยชน์ทั้งนั้น ผมเห็นแต่แร่เขียวครับไม่เจอไม่เจอ mythril แร่เขียวมีเยอะกว่า mythril อีกครับ คุณอาจจะฟังและขัดหูนะครับเวลาผมพูดคำว่า mythril ผมก็ขัดปากตัวเองเหมือนกัน มันเป็นคำที่แปลกๆนะครับ mythril แต่น่าจะอ่านว่าอย่างนั้น ผมอ่านมาหลายอย่างไมติลนะครับก็เคยตอนนี้ mythril และนี่คือปุ่มใช่ไหมไม่ได้แดกผมหรอก มาป่าทำไมมัน ไม่ค่อยมีอะไรจำเป็นเลยวะเนี่ยตอนเนี้ย ยีเลตนี่มัน drop ตอนไหนวะ ไอ ไอโยโย่โยโย่ป่าใช่ไหม ยีเลตใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าได้มาก็น่าจะแรงพอควร โอ้ยน้องพึ่ง น้องพึ่งพึ่งมาไปว่ามาสายมาสาย อืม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 โอ้ยตรงนั้นโอ้โห mythril กองเบลเลอร์ พี่กำลังไปไอ้น้อง โอ้โหนี่มัน mythril ทั้งนั้นเลยนี่หว่า แจ็ค the Pirate มาบ้านเราเลยฮะ สวัสดีแจ็ค นายเคยฆ่ายักษ์มาก่อนหรือเปล่า มันจะอยู่มันก็อยู่รวมกันเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เนาะและถ้าผมไม่ได้กินยาเนี่ยผมจะไม่มีวันเห็นเลยเพราะเวลาจะขุดแร่มันก็ขุดแค่ ตามขอบขอบของ ของ dungeon อะ ของตามถ้ำอะเนาะ เรามียาขุดขุดไวด้วยนะฮะ ดีมากเลย ช่วยลดเวลา ไปได้อีกเยอะ เดี๋ยวมีกองขวาบนอีก ขุดให้หมดเลยชับชับชับขุดให้หมดเลยชับชับชับตรงลาวาก็มีอีกครับเห็นอยู่ขอบจอนะฮะ เดี๋ยวก็ไปขุดครับจะพยายามไปขุดให้หมดฮะน้องแมลงน้องมึงทำอะไรวะมาทำอะไร ต้องไปเคลียร์ของอีกยาวมากเฮ้ยแล้วเดี๋ยวก่อน ผมได้นี่โดยที่ไม่รู้ตัวเลยเหรอเนี่ย Legendary Pirate Staff บวก สี่ เรามีคาถา Pirate ครับแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบหก Magic Damage เลยเหรอ คอย Pick up Link ก็มีนะครับผม คือของดีมีอีกเยอะนะ แต่เวลาผมจัดการ Inventory ตัวเองอะผมสังเกต ผมก็เคยพูดไปแล้วแหละว่าแบบมันเออในคลิป คลิปเราอัพทีละสิบห้านาทีสิบนาทีเงี้ย บางทีผมเก็บของ ในการเล่นยาวๆครั้งหนึ่งอ่ะมันก็ มันก็สิบนาทีไปแล้วไงมันก็ถือเป็นตอนหนึ่งพอดีคนแม่งเข้ามาดูเห็นแต่ผมนั่งเก็บไอเทมกับเชส ไม่ได้เห็นอะไรอย่างอื่นเลยงี้เหรอ ปั๊บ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  ปั๊บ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  มีตรงไหนอีกน้องแร่เออแร่ข้างล่างนี่ไงลืมได้ไงวะ เดี๋ยวต้องระวังลาวาหน่อยฮะเฮ้ยนั่นไงโอ้โห ระวังลาวาหน่อย เป็นไงแล้ว และฉันจะขุดยังไงนี้ แม่งต้องขุดอ้อมครับ น้องกระดูก กูจะยิงปืนใส่มันทำไม <laughs> มือลั่นอีกแล้วฮะ จำไว้ครับดาบต้องเอามาไว้ช่องสองครับผม จะได้ถนัดในการ เก็บ เฮ้ยอย่านะ เดี๋ยวอันนี้ขุดแมนนวลเอาไม่กดออโต้แล้ว เฮ้ย มีปะเนี่ย โอ้ไม่มีไม่มี เราต้องระวังระดับพิกเซลเลยครับ นั่นไอตัวบ้าข้างบนน่ะมาแล้ว มาทำไม ไม่รักก็ไม่ต้องมาอ่ะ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 เป็นอะไร โอ้โหด้านขวานี่เองอืมร้อน ถ้าเป็น overhaul ตัวเราก็จะกรีดร้องนะครับผม กรีดร้องไม่พอครับแม่งวิ่งด้วยฮะ วิ่งแล้ววิ่งพาไปตายไปไหนมันก็แล้วแต่นะครับผม โอเค mythril เคลียร์แล้วตรงนี้นะฮะ ถ้าทำที่ขุดมาขุดแร่แดงต่อได้ก็จะดีมาก นะแต่ว่าชุดก็สำคัญเหมือนกัน คือของอ่ะ ไอเทมที่เราจะใช้โจมตีเนี่ยนะ สุดท้ายมันก็อยู่ที่ว่า mod นี้มันจะ มันจะเอาอะไรมาให้เราครับมันอยู่ที่โชคของเราเนาะ หรือจะใช้ของ Terraria ธรรมดาในการฆ่าก็ได้แต่ว่าไม่มันไม่หนุกไง มันไม่สนุกสนานอุ้ยน้องเต่าโอ้โหมายืนรออยู่หน้าซอย จะรับพี่ไปไหนคะ อู้อุ้ยอุ้ยน้องพึ่ง น้องพึ่งน้องเต่านี่ มาต้อนรับอย่างดี เดี๋ยวห้องข้างล่างนี้เราไปยังวะเนี่ย มันน้ำแม่งเต็มห้องเลยไปมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะกลับบ้านไปเก็บของอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ถือว่าตอนนี้เป็นการจบอีกเทปหนึ่งไปแล้วนะครับเรามาค่อนข้างไกลเรามีปีกเรามีไอเทมดีๆเยอะแยะนะครับขอบคุณมากที่ดูจนถึงจุดนี้และยังไม่ไปไหนนะครับสำหรับครั้งนี้ wai four T H ขอลาไปก่อนเจอกันเทปหน้าไม่รู้เทปไหนอย่าลืมไป check out Facebook และคลิปอื่นๆนะครับสำหรับครั้งนี้ขอลาไปก่อนสวัสดี นะจ๊ะ เม็ดแรกพ่อตายครับ